การใส่แหวน ล็อกวงล้อนะครับ ก็ เอาแหวนนี้ใส่เข้าไปตรง ตรงร่องบ่าแบบแบบนี้เลยนะครับ ถ้ากลัวมันมันมันไม่อยู่เนี่ย เราเอาป้ายจระบีเนี่ย นี่ที่นะครับ ป้ายมันไว้หน่อยครับ เวลาแปะจะได้อยู่ มันจะได้ติดง่ายๆนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้ ปึ๊บ จากนั้นเนี่ยเอาตัวล็อกวงล้อเนี่ยบิดตามเข้าไปนะครับ ตอนบิดเนี่ยระวังอย่าให้อย่าให้ตัวแหวน มันตกออกมานะครับ โอเค พอแน่นแล้วเนี่ย พอแน่นแล้วเราก็ใส่น็อตจี้เข้าไปนะครับ ไขแค่พอตึงมือพอนะครับ แค่พออยู่ แล้วก็ลองเหยียบทำงานดูครับ โอเคนะครับ ลองลองทำดูครับ ครับ สมมุติเอ่อเมื่อเราทำวิธีแรกแล้วเนี่ย ปรากฏว่าล็อกแล้วมันยังฟรีอยู่นะครับ มันยังฟรีอยู่ เอาใหม่ คลายออกมาก่อน สมมุติว่ามันฟรีนะครับ สมมติสมมุติว่าเมื่อกี้ใช้งานไม่ได้ เหยียบไปแล้ว แล้วมันฟรีนะครับ เราคลายออกมานะครับ คลายเบาๆนะครับ ตรงนี้นะครับสำคัญมาก อย่าให้ตัวนี้หลุดนะครับ เดี๋ยวเราจะจะลืม จากนั้นเนี่ยเรากลับด้านมัน หมุนกลับด้านนะครับ หมุนกลับด้าน ปึ๊บ แล้วก็ใส่ตัวแหวนตัวล็อกล้อนี้เข้าไปนะครับ ก็ใส่น็อตจี้เหมือนเดิม โอเค ลองเหยียบดูครับ เห็นไหมครับลูกค้า เห็นไหมครับ มันจะมีด้าน มันจะมีด้านผิดหนึ่งด้านเสมอนะครับ เมื่อกี้เราเจอด้านถูกแล้วนะครับ อันนี้แบบนี้คือด้านผิดนะครับ ก็เนี่ยถ้าเจอด้านผิดแบบแบบนี้นะครับ ให้ คลายออก กับ กับแหวนล็อกล้อใหม่ ก็ใช้งานดูครับผม